รองผู้อำนวยการมารุต มิ่งมาลา จากเหตุการณ์ภายในคลิป เป็นช่วงที่เรนิตาบอกผมว่า เธอนัดกับคนที่ทำคลิปปลอม แล้วก็ account ปลอมเพื่อใส่ร้ายเธอ ช่วงวันและเวลาภายในคลิป เป็นวันและเวลาเดียวกับที่เรนิตา
อ้าว ครูให้ดูได้แค่เนี้ย
ครูมารุตไม่มีทางเป็น hunter เว้ย
แล้วมึงจะบอกว่าครูโกหกเหรอ
เปล่า คือครูวินอาจจะไม่ได้โกหกแต่เขาคงเข้าใจผิดก็ได้นะ
แต่ผู้ชายในคลิปแต่งตัวเหมือนครูมารุตเป๊ะเลยนะเว้ย
เฮ้ยแต่แค่แต่งตัวเหมือนมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ปะวะ อาจจะมีใครตั้งใจแต่งตัวเหมือนครูเขาเพื่อใส่ร้ายครูเขาก็ได้อะ ครูมารุตเขาเป็นคนดีจริงๆนะเว้ย
แล้วมึงแน่ใจได้ไงว่าครูมารุตเป็นคนดี เอาขี้อะไรมาวัด
ก็ประสบการณ์ตรงของกูนี่แหละมาวัด พวกเราจะได้ทุนเงินจริงเหรอครับครู
แต่ผลคะแนนพวกหนูมันไม่เข้าเป้าเลยนะคะครู
ครูเคยบอกพวกเธอไปแล้วเนี่ย ว่าการสอบวัดผลน่ะไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนหรือด้านกีฬาเนี่ย มันไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จของคน แต่เป็นความตั้งใจต่างหากเป็นความตั้งใจความมุมานะอุตสาหะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและความพ่ายแพ้ ของทั้งตะวัน และนารา
นีน่าก็ได้ค่ะ
นีน่า ที่จำพวกเธอเนี่ย ไปได้ไกล และเฉิดฉายกว่าใครก็ตาม ครูเลยอยากมอบสิ่งนี้เป็นรางวัลให้พวกเธอไง ห้ามหยุดฝันนะ
ครับครู
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พวกเราจะได้จริงๆใช่ไหมคะครู
ได้แล้วเนี่ยตอนนี้ได้แล้ว ฉลองกันได้แล้ว
ทำอะไรดีเอาไงดีครูขาให้พวกเราเลี้ยงข้าวได้ไหมคะ
จะไหวเหรอ
โอ้ยสบายมากเลย
ครับเดี๋ยวพวกผมหารกัน
เอ้า
ครูมารุตเขาเป็นคนใส่ใจพวกเรามากเว้ย เขาเห็นว่าพวกเราซ้อมกันอย่างหนัก
ใช่แล้วเขาก็เป็นคนใจกว้างมากเขาไม่เคยตัดสินพวกเราจากผลการแข่งขันเลย ที่เราได้ไปเทรนกับครูต่างชาติอ่ะก็เพราะว่าเขาช่วยนะ เขาไม่มีทางทำลายนักเรียนแน่นอน
ใช่แล้วที่เราได้ทุนเรียนต่อมหาลัยก็เพราะว่าครูมารุตเขาช่วยเหมือนกัน
ครูเขาเป็นคนที่ใส่ใจพวกเรามากๆเลย
ใช่
เราเห็นด้วยกับนีน่านะ ครูมารุตไม่มีทางทำร้ายเลน
อ๋อ สรุปครูเป็นคนดีเพราะครูให้ทุน ที่เข้าข้างเพราะโดนเงินฟาดหัวอย่างเงี้ยหรอ
พูดเหี้ยอะไรไว้
ทำไมแทงใจดำหรอทำไมแทงใจดำหรอ
เชี่ยมึงอย่าปากดีสัตว์ คือเราไม่อยากทะเลาะอันนี้ แต่เหี้ยเนี่ยปากดี ถ้าเงียบอ่ะก็มีใครหามึงโง่นะเว้ย
เหี้ย
เหี้ย
แล้ว
ที่กูพูดมีแต่ปากไอ้สัตว์
ที่กูพูดมันจริงไหมอ่ะที่กูพูดมันจริงไหม
พอแล้ว
จริงอันนี้ เราไม่ได้จะเข้าข้างครูหรืออะไรเลยอะแต่เราแค่พูดในมุมของพวกเราเฉย เราไม่เชื่อว่าครูมารุจะเป็น hunter และคลิปที่เราดูมันก็ไม่ได้บอกอะไรขนาดนั้นน่ะ นี่จะให้พวกเราเชื่อได้ไงอะ
แต่ที่ผ่านมาครูวินไม่เคยพลาดสักเรื่องเลยนะ
ไปแยกย้าย
ยู งั้นไอว่าเราพิสูจน์ความจริงด้วยคลิปนี้ดีกว่า
อืม
Do you think maybe you could make the face a bit clearer?
โทษนะ แต่นี่ใครลูกคิดเทพธิดาไอทีอะแค่เนี้ยฉันทำได้อยู่แล้ว คือจริงๆอะ
อ๋อ
มันจะมีโปรแกรมหนึ่งอะนะที่จะเพิ่มความชัดให้ภาพที่แตกแล้วก็เบลออยู่ คือมันก็ไม่ยากเลยก็แค่
มันคลิปวันที่เรนตาย
ทำเองคนเดียวก็ได้
คือถ้าไม่ใช่ยังไงผู้ชายคนนั้นก็